เห็นดีกันแน่
ใหญ่ไปไหนน้อยไปนั่น
เออ ลงไปหา เออ เอ แก้วตาใจเออ เออเออ จะไปบอก เธอให้ได้เออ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  ฉันรักเธอ ไป
ไป
อย่าช้าอยู่ใหญ่เลย
รีบไป
ไปหานี่กันหน่อย
เดี๋ยวนิดหน่อยไม่อยู่
หน่อย หน่อยรู้ไหมว่าพี่ไม่สบายใจเลย ไม่รู้อ่ะเห็นพี่ใหญ่ทำท่าทางแปลกๆอ่ะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่ ฉันก็อึดอัดเหมือนกัน
วันนี้ตั้งใจ จะมาบอกนิดกับหน่อย
อ่า
ว่าฉันน่ะรัก ไอ้ชายน้อย
ว่าไง
พ่อกูเคยพูดไว้ว่า
เออ
นิดกับหน่อยเปรียบเสมือนพี่น้องกัน แต่กูคิดว่าไม่ใช่พี่น้องที่ท้องติดกันกูไม่สำคัญเท่าไหร่
ใช่แค่สะดือชนกันก็ใช้ได้แล้วตอนนี้
กูจะมาขอความรัก กับนิดกับหน่อย แต่ถ้าเกิดวันนี้ได้ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดไม่ยอมกูเลิก
เข้าไปดูเลย
ทำยังไงได้เลยนะ
นิด
เราสองคนพี่น้องไม่มีที่อยู่ก็ต้องทนอยู่ที่นี่
หน่อย พี่มาหา
เดี๋ยวก่อนจ้ะพี่ เสียงคุณคุณนะจ๊ะ
ตะโกนสุดเสียงเลย
ออกไปดูสิ
ดังๆ
เสียงเหมือน
นิด
พี่ใหญ่เลยจ้ะพี่นิด
หน่อย ใหญ่มาหา
พี่ใหญ่ พี่เมามากแล้วรู้ตัวหรือเปล่าที่นี่มันเป็นห้องของนิด ถ้าเกิดว่าใครมาเห็นเข้าหรือป้ารู้ นิดกับหน่อยจะต้องเดือดร้อนนะพี่
จะเป็นห้องของใครก็ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่วันนี้ฉันรักเธอ
พี่ใหญ่ พี่ไม่ได้ยินเหรอ
ทำไม
ลุงหลวงลาดพูดไว้ว่าอย่างไร เราสองคนก็เปรียบเหมือนพี่น้องกัน จะมารักกันในฐานะชู้สาวมันไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้
ก็มันไม่ถูกต้องยังไงล่ะ
เราเป็นพี่น้องกัน แต่ออกกันคนละท้องไม่ใช่พี่น้องร่วมไส้
พี่
ทำไมพี่พูดอย่างนี้ล่ะจ๊ะพี่ใหญ่
ไม่ยอมนะ
ทำไม
พี่ให้เกียรติเราสองคนบ้างสิเราเป็น
จัดการเลยใหญ่
นั่นน่ะสิจ๊ะ
ผู้หญิงนะ
ผมจัดการเลยใหญ่
กลับไปดีกว่านะพี่ พี่เมามากแล้ว
ไม่น้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไร จะคองโสดความสาวให้น่าวใจไว้คอยใครเล่านะ
บ้าเหรอ
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ เมื่อเลือกขึ้นคานเกยท่
พี่ใหญ่
จัดการเลย
า
พอได้แล้วพี่
เดี๋ยวประคองตัวเองก่อน
ใครจะมาเมียงมองให้ไม่ตายามวัยชราหยดยาน
ตัวให้ดีนะ
เอาแต่งงานเถิดน้อง
ปล่อยนะพี่ใหญ่
อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปหยงพบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงาน
พี่เมามากแล้วนะ
หรือวิชาญไม่หล่อ อารมณ์ร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
พี่ใหญ่ ออกไปเดี๋ยวนี้นะพี่
บ้าในพี่ใหญ่อย่ามาทำอะไรผู้เล่นแบบนี้นะ
นี่ระวังตัวนะจ๊ะพี่
พี่
ทำไม
พี่เมามากแล้วพูดไม่รู้เรื่อง
ยัง ยังไม่มาก
กลับไปเถอะพี่ใหญ่
เอาแต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงาน
พอได้แล้วพี่
เอาหรือวิชาญไม่หล่อ
ออกไปไกลๆนะ
รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดหนอมาแต่งงานกัน
พอได้แล้วพี่
ทำไม
ฉันจะไม่โกรธพี่นะถ้าพี่หยุด
แล้วพี่บอกว่ารัก น้องยังทำก็เป็นเตะเดี๋ยวพี่ก็เตะมาเยี่ยวแทบแตก
อ่ะ
เก่งจริงนะกับผู้หญิงเนี่ย
พี่บอกความรัก
เตะเยอะแตกเลย
กับน้องครั้งแรกเดี๋ยวพี่เตะเยี่ยวแตกไหลเลอะ จะบอกกับน้องคนดี มามารักพี่กันเถอะกันเถอะ
ทุเรศ เกิดมาเป็นผู้ชายเสียเปล่า ทำไมถึงเป็นผู้หญิงแบบนี้
ไม่มีใครกล้าตบหน้าใหญ่
ฉันตอบเพื่อเตือนสติ
แต่ในเมื่อเธอทำพี่ จะหาว่าพี่เลวร้ายไม่ได้ ไอ้ชายน้อย
ฮะ
ปั๊ม
จัดเลย
ปั๊มเลย
พี่ใหญ่อย่าทำแบบนี้นะจ๊ะพี่บ้าเหรอพี่พี่มาทำอะไรแบบนี้ช่วยด้วย
บ้าเหรอ นี่ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
อะไรกันเนี่ย
ฉันบอกให้ถอยยังไงพี่
พี่ใหญ่หยุดนะ
พี่เล็ก
เฮ้ย
พี่เล็กจ๋าช่วยด้วย
จะบ้าหรือไงเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ยเล็ก
นิดหน่อย เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรจ้ะพี่
เจ็บตรงไหนไหมไม่ต้องกลัวนะ กระโดดเข้ากลาง ควาง กัน
ทำไม ทำอะไรกูเนี่ยไอ้เล็ก
ชะไหนพี่ฉันจึงกล้า สร้างเรื่องชั่วทำทำตามช้า ให้ฟัง คำข้า มูลเขา นี่พี่ทำไม ไล่ปล้ำเขามา ถามหน่อยนี่แกบ้าหรือเมา
ไปได้เล็ก
แย่ที่สุดเลย
ไม่ยุ่งอะไร
นี่เพราะน้ำเมาใช่ไหมเนี่ย
จ้ะพี่เล็กไม่ช่วยเล็ก
นิด หน่อยไม่ต้องกลัวนะ
กลับไปเลยเล็กไม่เกี่ยวกับกระเทย
เสียชื่อหมดเลย
เมื่อกวางไอ้เล็กน้องพี่ ถอยไปจากที่นี้ ดีกว่า
ฉันไม่ถอย ยังไงฉันก็ไม่ถอย
ทำไม
จะปล่อยให้พี่ทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอก ดูสิเนี่ยคบเพื่อนแต่ละตัวเนี่ย
ทำไมวะ
จะเอาสังขารตัวเองไม่ไหวแล้ว
อย่ามาทำ ระเหียเดี๋ยวจะเสียเวลา อย่ามาทำนะระเหียเดี๋ยวจะเสียเวลา มันจะเสียคุณค่ามูลเขา อย่าให้พี่ต้องมา ว่าหม่นมอง เพราะเธอไม่ใช่พี่ น้องเรา
ถึงไม่ใช่พี่น้อง แต่เขาก็มีศักดิ์เป็นพี่น้องกับเรา
ไอ้เล็ก
พี่จะทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะ
มึงถอยไปซะดีกว่า
ฉันไม่ถอยหรอก
ถ้ามึงไม่ถอยเอา
ทะเลาะกันใหญ่แล้ว
ไม่ว่า ไอ้ชายน้อย
อะ
หยิบดาบมา กูต้องการอยากจะดูซิว่า
ใหญ่ เราจะทำยังไง
ตายแล้ว
ไอ้เล็กมันจะมีฝีมือแค่ไหน
นี่มันเมาจริงๆนะ
เอาเนี่ย
ที่จะป้องกันผู้หญิงสองคนเนี่ย
เนี่ย
มีดมึงมีไหม
ไม่มี
เดี๋ยวกูหาให้
พี่เล็ก
ดูเพื่อนมาสิ
จะฆ่าฟันกันเลยเหรอ
คบคนแต่ละคนน่ะ
อ้าวเรื่องพี่น้องฆ่ากันกูถนัด
พี่ใหญ่ถึงอย่างไรแล้วก็แล้วแต่ฉันจะปล่อยให้พี่ทำร้ายนิดกับหน่อยไม่ได้
ก็ลองดูสิไอ้เล็ก
เดี๋ยวจะบอกลูกกับป้ายังไงดีล่ะ
ระวังตัวเอ้ย
บ้าไปแล้วแน่ๆเลยเนี่ย
พี่ใหญ่พ่อเถอะ
ใจเย็นๆกันก่อนนะจ๊ะพี่
พ่อเถอะนะพี่
เฮ้ย ไว้พี่ใหญ่
แม่แม่
เป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
แม่ แม่อย่าอย่าอย่า
นี่แกเมาเนี่ยแกบ้า
หยุดนะนี่
อย่า
โอ๊ย
แม่
พี่ใหญ่
จัดการเลยแม่
แม่แม่ช่วยใหญ่ด้วยแม่
ใหญ่ลูกแม่ เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
แม่ช่วยใหญ่ด้วย
แม่
ไอ้ไอ้เล็กมันจะฆ่าใหญ่อะ
ตบหน้าฉันทำไมอ่ะ
ยังจะกล้าถามอีกเหรอ ว่าจะตบหน้าแกทำไม นี่หากว่าฉันออกมาไม่ทัน ไม่ถึงก็เอาชีวิตแกละหลายจะเล็ก
ฉันมันจะไม่ได้จะไม่ได้ทำนะ
นี่เขาเป็นพี่เองนะ เองทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะเองทำอย่างนี้ได้ยังไง
แม่ แม่ฟังฉันก่อนสิ
เนี่ยแหละนะ
อ้าว
เขาเรียกว่าชักศึก เข้ามาในบ้านของตัวเองก็เป็นอย่างนี้นั่นแหละ
แม่นม
พี่หลวง
เกิดอะไรขึ้นภายในบ้านเออาเจียวจาว
เป็นไรไหมพี่เล็ก
นี่
พี่หลวง
แต่เช้าเลยนะเนี่ย
ฉันยอมไม่ได้หรอกพี่
ตะวัน เพิ่งจะโผล่ออกจาก ตีนฟ้า เออาเจียวจาวเดี๋ยวบ้านใกล้เรือนเคียงเขาจะว่าเอ๊ะ บ้านนี้เกิดอะไรขึ้นแต่เช้ามืด
พี่จะให้ฉันเงียบได้ยังไง พี่ทำทองไม่รู้ร้อน พี่รู้หรือเปล่า ว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องอะไรหรือแม่นม
ก็เจ้าเล็กน่ะสิ มันหมายจะเอาชีวิตเจ้าใหญ่ลูกชายฉัน
ใช่ใช่แม่
จ้า
ใช่ ไอ้เล็กอะมันจะฆ่าฉันอะ
ถ้าฉันออกมาไม่ทันจะทำยังไง
ใช่ไหมเล็ก ใช่ไหม
โอ๊ย
เล็กมันจะฆ่าใหญ่อะแม่
ลูกแม่ ตายแล้ว
นึกแล้วเชียว
ขวัญเอ้ยขวัญมาลูกขวัญเอ้ยขวัญมา ไม่เป็นไรนะลูกนะ
กับแม่
ขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวลูก
ต้องเป็นเรื่องผู้หญิงสองคนนิดกับหน่อยแน่ ไอ้เล็ก เมื่อสามวันก่อนพ่อพูดไว้ยังไง ให้รักกันแบบพี่แบบน้อง แล้วเกิดอะไรขึ้น ถึงได้มีผู้หญิงสองคนนิดกับหน่อย อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย
ยายเจ็บ
บอก
พ่อ จะให้เล็กพูด เดี๋ยวก็หาว่าเล็กพูดเข้าข้างตัวเองอีกอะ
แล้วพ่อจะไปถามใคร
ถ้าพ่ออยากรู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็ พ่อก็ถามนิดก็หน่อยเอาเองแล้วกัน
อ้าวนิดกับหน่อย
หน่อยบอกลุงสิ
จ้ะพี่
ใครจะเล่าให้ลุงฟัง
เราหมดแล้ว
เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ลูกนะ
หน่อยเองจ้ะลุง
อ้าวหน่อยเล่ามาลูก
เก็บไว้ก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อจะดุเอานะลูกนะ
หน่อยกับพี่นิดเนี่ย นั่งคุยกันอยู่ในห้อง อยู่ๆพี่ใหญ่อะ ก็เดินมาตะโกนโหวกเวกโวยวาย เรียกหนูสองคน ให้ออกมาพอหนูสองคนออกมา พี่ใหญ่นะก็บอกรักพี่นิดกับหนู และยังไม่พอนะจ๊ะลุง พอพวกหนูไม่ยอม พี่ใหญ่เนี่ยก็ไล่ปั้มหนูสองคนมาจนพี่เล็กมาเห็นเข้าก็เลยช่วยหนูสองคนเอาไว้นะจ๊ะ
จริงนะจ๊ะลุงเราสองคนพี่น้องไม่ได้โกหกนะจ๊ะ
อ้าว
จ้ะพี่เล็กไม่ผิดเลยนะจ๊ะ
ลุงใจร้อนไปหน่อย โดยไม่ถามเหตุการณ์ เอาเล็ก พ่อตบหน้าเจ้าเมื่อกี้เนี่ยเจ็บไหมลูก
พ่อลองโดนบ้างไหมล่ะ
<laughs> เออไม่เป็นไรลูก เอาอย่างนี้กันแล้วกันเป็นอันว่าพ่อขอโทษ ไปอาบน้ำอาบท่า เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยว หรือจะไปเที่ยวกับใครพ่ออนุญาตวันนี้
จริงนะ
ไปจริงลูก
หายโกรธก็ได้
เออไปพักผ่อนลูก
พี่ไปก่อนนะ ไปหาผู้ชายซับหน้าหน่อย
เออ
โดนสองทีเลยวันนี้
อืม แน่ ยังมีงอน ส่วนนิดกับหน่อยทำอะไรค้างไว้หรือเปล่าลูก
ยังทำงานบ้านค้างอยู่จ้ะลุง
ถ้าการบ้านยังค้างอยู่หนูสองคนไปทำลูก
จ้ะ
จ้ะ
เดี๋ยวถ้ามีธุระลุงจะเรียกใช้
ไปก่อนนะจ๊ะ
ไปเร็ว
ไอ้ใหญ่ ไอ้ใหญ่
จ๋าพ่อ เรียกเบาๆได้ตรงอกตรงใจหมด
มีวันไหนมั่งที่มึงไม่เมา มึงตั้งสติ แล้วตอบคำถามกูต่อไปนี้ มึง ลงมาห้องนิดกับหน่อย ใช่ไหม
ใช่
ขอความรักนิดกับหน่อยใช่ไหม
ใช่
เขาไม่ยอมมึงปล้ำใช่ไหม
ใช่
ไอ้ลูกชั่ว ลูกชั่ว
พี่หลวง พี่หลวง
หยุดพูด
พี่ ยังไงก็ลูกนะพี่
ถ้ามึงไม่ใช่สายเลือดของกูหลวงราชภักดี
พี่ใหญ่
มึงคงได้ถูกกู มีดจามหน้ามึงไปแล้ว มึงไม่เคยเลย ที่ทำให้พ่อหลวงราชภักดี คนนี้ปลาบปลื้มใจ มึงเลิกเล่าสักทีที่ว่าไอ้ใหญ่ กูจะพามึงไปรับราชการ กูอายุมากขึ้นทุกวัน แต่มึงไม่เคยมอง ว่าพ่อจะลำบากแค่ไหน กับทำความชั่วเอาชื่อเสียงพ่าน ให้เสียหาย มึงเลิกเมาซิ
พ่อเคยถามฉันมั้งหรือเปล่า ว่าไอ้ใหญ่มึงเมาทำไม
ใหญ่
เจ๊ใหญ่มันเมา พ่อพ่อไม่เคยสนใจฉันเลย ตื่นเช้าขึ้นมา ฉันก็ไม่เคยเจอพ่อสักวันหนึ่ง ตั้งแต่ฉัน จำความได้ พ่อนั้น เอาความสำคัญไม่ให้ชายกลางหมด ฉันในใหญ่เหมือนหมาตัวหนึ่ง เอาสิพ่อ
ไม่มีพ่อแม่คนใดที่ไม่รักลูกตัวเองหรอก แต่ที่การกระทำกูไม่ชอบ เพราะมึง เป็นคนขี้เหล้าเมายา เอาสิ ในเมื่อในหัวสมองมึงคิดว่ากูหลวงราชภักดี ไม่รักมึง ไม่เป็นไร ดาบเล่มนี้ กูไม่ได้ใช้ออกทำศึกทำสงครามมานานแล้ว มันมีแต่ขี้สนิมจับเกลอะไปหมด กูให้โอกาสมึงเจ็ดวัน มึงเอาดาบเล่มนี้ไปด้วย ทำยังไงก็แล้วแต่ ให้ดาบเล่มนี้มันมีความคม ให้มีความขาว เมื่อยามใด มันขาวมันคม แล้วมึงพากลับมาหากู
พ่อ
แล้วจำไว้ด้วยว่า คนอย่างมึง กูไอ้หลวงราชภักดีคนนี้ จะเอาตีนวงไว้เลยว่า จะชาตินี้หรือชาติไหน มึงก็เอาความดีใส่หัวของมึงไม่ได้ ถ้ามึงเลิกเมาเมื่อไหร่ได้ทำความดีเมื่อไหร่ได้กลับมาที่นี่กู จะเอาหัวเดินตามตีนไป
พี่หลวง ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ลูกอย่าอย่าลูกใหญ่อย่าลูก
โดนไล่ออกจากบ้านซะแล้วมึง
พ่อเขาหวังดีนะลูกนะ อย่าไปสนใจคำพูดพ่อนะลูกใหญ่ เอ็งอย่าคิดมากนะ พี่หลวง
พ่อ
ใหญ่เอ้ย อย่าคิดมากนะลูก
ผมต้องนั่งน้ำตาร่วง หรือไอ้ใหญ่ดวง ไม่ดี
ใหญ่เอ็งอย่าไปฟังพ่อนะลูกนะ เอ็งอย่าร้องไห้สิลูก
ผมนั่ง ร้องไห้ อะไรกันนี่ ผมดวง ไม่ดี กันคงรู้ ต้องจากแม่
ใหญ่เอ้ย
ไปไกล แม่จ๋าอย่าร้องไห้ เลยครับ
เอ็งจะไปไหนลูก
ถ้าผมทำได้ เดี๋ยวไอ้ใหญ่จะกลับ ผมไม่ได้ ลาลับ สุดกู
เป็นห่วงลูกนัก หนักหนา ภายใน อุราไม่ร้อน ต้องจากที่ ที่นอนแม่ ยังอาทร ไอ้หนู ยาย
เมื่อพ่อ เขาดูถูก
เอ็งจะไปไหนลูก
ว่าตัวลูก ทำไม่ได้
ยายอย่านะลูกนะ
เขาดูถูกผม ผมระบมใจ
ยาย
ชีวิต ไอ้ใหญ่ อดสูง
เอ็งจะไปไหนลูก
ผมไม่โทษเวร
ยายเอ้ย
ใครเขานั้นทำ
ยาย
คิดว่า เป็นกรรม ของกู
ยาย
ผมลาก่อนกับแม่ แม่จำไว้ดี พ่อดูถูกไอ้ใหญ่ ถ้าหากไอ้ใหญ่มันทำได้ ไอ้ใหญ่จะกลับมา
ยาย ยายเอ้ย เอ็งดูแลตัวเองด้วยนะลูก เป็นห่วงลูกเหลือเกินพี่คะ
นั่นน่ะสิ ตั้งแต่บัดนี้วันเวลาผ่านไปก็เนิ่นนานแล้วเกือบยี่สิบปี ไม่รู้ว่าลูกชายของเราที่ฝากหลวงราชภักดีนะเป็นอย่างไรบ้างเอาอย่างนี้ไหมน้องหญิง เราเข้าไปในเมืองไปดูซิว่าลูกชายของเรานะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง
เจ้าพี่เพคะหม่อมฉันคิดมานานแล้วว่า ยี่สิบปีลูกของเราคงต้องเติบโตใหญ่และอีกอย่างหนึ่งหลวงราชภักดีรับราชการอยู่กับเรามานานคงเลี้ยงลูกเราได้อย่างดีเพราะฉะนั้นเจ้าพี่เพคะเชิญเสด็จเถอะเพคะหม่อมฉันอยากจะเห็นหน้าลูกเต็มที่แล้วเพคะ
ถ้าเช่นนั้น รีบไปกันจะดีกว่า และชวนกันเนอไม่อยู่ช้า เอ้ยไม่อยู่ช้ามัวรำไร รีบไปห่างลูกชาย
เพคะ
ในครานี้
ไปเถอะเพคะ
ห่วงลูกเหลือเกิน ทั้งนิดและหน่อย จะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ วันนี้ ตั้งใจไว้ว่า จะไปหาลูกทั้งสองคน ที่บ้านของพี่เรา นานเหลือเกิน คงจะสุขสบาย หลายเดือนผ่านไปเอ่ยใจลอนลอน นึกถึงลูก บางอ่อนเอ่ยที่จากไกล จะเป็นอย่างไรเล่าเอ่ยลูกข้า จะเดินทาง ดังว่าเอ่ยรีบไปเออ สู่บ้านพี่ เรานั้นเอ่ยไม่ช้าใหญ่ หนักอก หนักใจเอ่ยเจ้าโพทองเออ
นี่ผ่านไป หลายวัน
ไม่มีเหตุการณ์คืนกลับ พระไทยทอดถอน นอนไม่หลับ ไม่ส่งข่าวกลับดังว่า พ่อหลวงราช ภักดี ไปเร็วรี สั่งไว้ คุณด่านโพทอง จะเป็นเช่นไร เล่นเอา หัวใจ ประมา พระอยากจะรู้ เรื่องเล่า ไม่ส่งข่าวข่าว กลับมา หลายวันผ่านไปแล้ว ท่านพ่อหลวงราชภักดีนั้นให้ออกไปดูหน้าด่าน ท่านขุนด่านโพทองป่าชะนีแล้ว สามวันสี่วันก็แล้วจะเจ็ดวันอยู่แล้ว ท่านพ่อไม่ส่งข่าวข่าวกลับมาเลย ข้าพเจ้าชายกลางนั้นร้อนรนจนทนไม่ไหว เอาอย่างนี้จะดีกว่า ถ้าข้าพเจ้ามัวแต่อยู่ในวังนั้น ก็คงไม่รู้ข่าวข่าวเป็นแน่ จะออกจากวังออกจากตำหนักนี้ ไปสืบข่าวข่าวเอง แต่ถ้าพระเจ้าชายกลางไปโดยแบบนี้ ทุกคนจะจำข้าพเจ้าชายกลางได้ ข้าพเจ้าจะปลอมตัว เป็นสามัญชนคนธรรมดาออกสืบข่าวข่าวณครั้งนี้